สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะพี่เต๋าทีพูนะคะอ่ะช่วงแรกช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมขาอยู่กับนี่เลยนะคะ นี่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ กระชายขาวตาบีจีนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นแล้ว อากาศเย็นแล้วป่วยกันบ่อยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พี่ก็ยังป่วยเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้กินกระชายเพราะเพิ่งกลับมาจากเวียดนามกระชายหมดนะฮะสำหรับตัวพี่เองนะแต่ยังหาซื้อได้นะคะเราก็จะส่งฟรีทั่วไทยนี่แหละคุณผู้ชมนะคะตัวกระชายขาวจะช่วยในเรื่องของภูมิพงภูมิแพ้นะคะแล้วใครที่มีปัญหาเรื่องไข้หงไข้หวัดกินได้เพราะว่าเราใส่สารสกัดจากมะขามป้อมบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจีหนึ่งกระปุกเนี่ยนะคะมีทั้งหมดเนี่ยนะคะสามสิบแคปซูลราคากระปุกละสองร้อยเก้าสิบซื้อห้ากระปุกเหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็สนใจสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะนึกถึงสิ่งดีๆคุณภาพดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างต้องกระชายขาวตาบีจีนะคะเพิ่งกลับมาจากเวียดนามนะคะไปเชียร์น้องคอล่านะคะน้องคอล่านะคะหรือ CoraBliault เนี่ยนะคะเป็นตัวแทนสาวไทยในการประกวด Miss Earth นะคะพี่เต๋าก็ไปเชียร์อยู่ติดขอบเวทีเลยแต่ว่าตอนลุ้นนี่ดิฉันก็ไปห้องน้ำมาพวกคุณลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเยี่ยวแตกเลยนะคะมีสาวงามในการส่งเข้าประกวดทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดแปดสิบห้าประเทศก็ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะคะปีนี้จัดที่ประเทศเวียดนามนะคะที่ฮานอยเนาะ ฮานอยประเทศเวียดนามนะคะวันไปนี่ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าน้องกระแสแรงมากก็ขึ้นโพขึ้นโพบางที่ก็ขึ้นโพห้าบางเจ็ดบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็การประกวดเนี่ยมันก็จะเป็นรอบต่างๆก็จะเป็นรอบยี่สิบคนสุดท้ายซึ่งยี่สิบคนสุดท้ายเราก็คิดว่าเราไม่ตกนะคะน้องมาเป็นอันดับสอง แล้วก็พอเสร็จปั๊บเนี่ยนะคะยี่สิบคนสุดท้ายเสร็จปั๊บก็ ก็เหลือเหลือเท่าไหร่นะแปดใช่ไหม เหลือแปดพอเหลือแปดก็ตัดสี่นะคะเราก็ลุ้นลุ้นเพราะว่าตอนรอบแปดคนน้องตอบคำถามไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เดชะบุญดันอีกสี่ประเทศหนักกว่าเรานะคะตอบไม่รู้เรื่องเลยนะคะเรายังตอบตอบได้นะฮะสุดท้ายนี่นะคะก็ได้ตำแหน่งมงไฟมานะคุณผู้ชมนะคะหลายคนก็ถามว่าแม่ทำไมมงมันเล็กๆโดนบีบค่ะมงมันเท่ากันหมดแต่ของเราเนี่ยมันโดนบีบลงไปคือบีบให้มันกลายเป็นมงเล็กลงไปนะคุณผู้ชมนะคะก็เป็นสาวไทยคนที่สี่นะคะสำหรับการได้มงไฟนะคะก็จบไปอย่างสวยงามเวียดนามจัดปีหน้าจัดอีกเพราะเขาบอกเขาได้กำไร เขาได้กำไรเพราะปีนี้ host เขาเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้เป็นผู้หญิงเก่งของเวียดนามเลยนะคะเขาจัดการภายใต้การดูแลการเนี่ยใครไม่รู้เอาดอกทานตะวันสีเนี่ยไปแขวนให้น้องกลายเป็นตลกไปเลยนะคุณผู้ชมเพื่อนนางงามรักมากพอได้ตำแหน่งแล้วก็แขวนให้เลยหลายคนก็ติว่าเวียดนามไม่สวยนะคะเขาบอกแต่นิสัยดีมากนะเขาบอกในกองนะเขาบอกนิสัยดีมากเป็นคนที่ nice มากแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมาก นะคะแล้วก็ฉลาดมากด้วยเช่นเดียวกันฟิลิปปินส์สวยมากนะฟิลิปปินส์ผู้หญิงฟิลิปปินส์คนนี้สวยมากบางคนก็ พี่ๆนักข่าวจากประเทศไทยบอกสวยเหมือนพิตตี้อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าก็สวยเหมือนกันนะเอวเขาเล็กนิดเดียวนะคะส่วนอัลเบเนียนี่เขาสวยอยู่แล้วเพราะว่าเคยมีตำแหน่งดีกรีระดับประเทศระดับชาติมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ได้ตำแหน่ง มงไฟไปนะคุณผู้ชมนะคะปีหน้าจัดที่เวียดนามเหมือนเดิมจะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะซึ่งเมืองนั้นมีทั้งคาสิโนมีทั้งหมู่กงหมู่เกาะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะเป็นเมืองเกี่ยวกับมรดกโลกด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Miss Earth เพราะว่าเจ้าของเขาได้กำไรเขาจัดแล้วเขาได้กำไรคนดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่า family ของนางงามแล้วก็คนเวียดนามบางส่วนแล้วก็ฟิลิปปินส์แต่กองเชียร์ที่สร้างสีสันก็คือกองเชียร์จากประเทศไทยซึ่งแม่น้องแม่น้องก็ยกทัพไปเลยนะคะ รอบนี้เราไปเวียดนามมาแล้วสองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเพราะตอนเก็บตัว Miss Earth Thailand เนี่ยเราไปเก็บที่เวียดนามแต่เราไปเก็บที่ดานังแต่ว่ารอบนี้แม่น้องบอกว่าอ่าไปเชียร์กันเลยนะคะภายใต้การดูแลของแม่น้องนะคะ แม่น้องก็น่ารักมากเจ้าของสิริไทยเจมนะคะแล้วก็เจ้าของ real estate แถวย่านปทุมธานีนะคะสนามโกงสนามกอล์ฟนี่ของแม่น้องหมดเลยนะคะจัดมาไม่กี่ปีได้สองมงแล้วมงแรกก็ใบตองมงที่สองก็โคล่าเนี่ยแหละคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าใบตองปีนั้นเนี่ยมาเป็นการประกวดแบบระบบระบบซูมก็ก็ได้แค่นั้นนะคะก็แต่ว่าโคราชเนี่ยแม่น้องดีใจมากเลยจริงๆก็เออก็อยากจะให้ได้นะแต่ว่าโหคู่แข่งมันก็เหนื่อยไปนิดนึงนะคุณผู้ชมนะคะแล้วน้องก็ยังอายุน้อยอยู่เลยนะคะก็เรามาบอกว่าตำแหน่งหรือตำนานของการประกวด Miss Earth เดี๋ยว Miss Earth นี่มีมานานแล้วนะฮะมีมานานแล้วเมื่อก่อนมันเป็น Miss Asia Pacific มันคือ Miss Asia Pacific แล้วก็ตอนหลังเนี่ยเขาทะเลาะกันเอเชียแปซิฟิกเขาก็เลยแยก Earth กับฟิลิปปินส์เขาก็เลยมาทำเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม ดรน้องบอกว่าสิ่งแวดล้อมนี้ขนาดเจ้าของเจ้าของหรือ เอ็น ดี เนี่ยจะไปใช้ กระเป๋าหนังจระเข้เดินเข้างานก็ไม่ได้นะ <laughs> ต้องใช้ถุงผ้าหมดเลยนะฮะอ่ะตำนานนะคะในการคว้ามงกุฎ Miss Earth เรายังไม่เคยได้มงใหญ่นะคะแค่เฉียดไปเฉียดมานะคะ Miss Earth ไฟ สองพันยี่สิบสาม ได้แก่โคล่าโคล่าเบียร์จากประเทศไทยนะคะอันนี้ก็บอกไปแล้วนะคะแล้วก็ นางงาม Miss Earth น้ำหรือ Water เนี่ยก็ได้แก่เวียดนามนางงามลมได้แก่ฟิลิปปินส์แล้วก็ Miss Earth ก็คือประเทศอัลเบเนียนั่นเองนะคะเราก็เคยได้มาหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะยังถือว่าน้อยอยู่นะคะเขาบอกว่าสายเอี้ยมนะคะเคยได้ Miss Earth Water สองพันสิบนะคะ พรฟ้าหรือว่า พรฟ้าหรือนั่นแหละพรฟ้าหรือพอลลี่สมัยก่อนชื่อพอลลี่พอหลังเปลี่ยนเป็นพรฟ้านะคะเคยได้ Miss Earth Water ด้วย สองพันสิบสาม ใบตองจิรรัตน์เนี่ยนะคะก็ได้มงไฟ Miss Earth ไฟนะคะโคลาเบียก็ได้มงไฟด้วยเช่นเดียวกันในยุคของดรน้องเนี่ยก็จัดมาแล้วสี่ปี สี่ปีเนาะสี่ปี สี่ปีแบบส่งมาจริงๆก็แค่สองปี ได้มาแล้วสองมงนะคะได้มาแล้วสองมงนะคุณผู้ชมนะคะเออนะคะก็ตอนนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าล่าสุดนี้ก็น้องๆจากเวที Miss Universe Thailand บอกว่าเดี๋ยวรอน้องคอล่าโตอีกนิดนึงก่อนจะเชิญไปประกวด Miss Universe Thailand เพราะว่าน้องมีแววและภาษาอังกฤษน้องเก่งด้วยนะคะเดี๋ยวเขาจะเชิญน้องไปประกวด Miss Universe Thailand ด้วยเขาบอกว่าเด็กคนนี้นะคะน้องตีทีเพชรที่บอกเห็นศักยภาพบอกเฮ้ยเด็กคนนี้โอเคเลยเดี๋ยวรอให้โตกว่านี้สักยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อยากจะเชิญไปประกวด MissUniversethailand ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาในเรื่องของเวที Miss Universe นะคะ ตอนนี้ก็โด่งดังขอบคุณนะคะสำหรับน้องแอนโทเนียกับทีมแม่ปุ้ย tpn ที่ส่งของขวัญของผลหมากรากไม้มาให้พี่เต๋านะคะ น้องแอนโทเนียก็ส่งหมี่กรอบโคราชพร้อมช่อดอกไม้ แล้วก็ของดีของเธอจังหวัดนครราชสีมามาให้ที่พี่เต๋าที่บ้านด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าที่บ้านมีคนรับ แต่ว่าพี่เต๋าอยู่ ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ Miss Earth ก็เลยรับไม่ได้นะคะ ขอบคุณมากเลยเช่นเดียวกันนะคะ AnntoniaPorsild ขึ้นปกนิตยสารแพรวนะคะ ฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรียกว่าเป็นนางงามขวัญใจชาวไทยไปแล้วนะคะสำหรับ AnntoniaPorsild หรือรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็นะภายใต้คอนเซปต์อะไรนะอมรินทร์ในอะไรของอมรินทร์ใช่ไหม ภายใต้คอนเซปต์อะไรอะอมรินทร์มีเดียเหรออีเวนต์เหรอ เออแล้วก็พาเธอขึ้นปกนิตยสารแพรวนะคะฉบับที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะคะ ฉลองรับปีใหม่ปี หกเจ็ด นะคะ เต็มอิ่มกับแฟชั่นเซ็ตหวานๆ น่ารักน่ารักของแอนโทเนียเนี่ยคุณผู้ชมคนใส่อะไรมันดูสวยมันก็ดูแพงไปหมดนะคุณผู้ชมนะเพราะแหมดีกรีเป็นรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ล่าสุดแอนโทเนียก็ยังได้ถ่ายรูปกับ Merry Christmas แบบแอนโทเนียอีกด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะน่ารักนะคะเราก็รอลุ้นกันว่าเมื่อไหร่เจนิสปาลาซิโอสจะถ่ายบ้างนะคะก็ยังน่าสงสารอยู่นะเจนิสปาลาซิโอสนี่นะคะยังไม่ออกจากตำแหน่งนะคะก็ยังเป็นนางงามที่ยังอพยพเป็นนกขมิ้นไร้รังกันอยู่นะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเป็นนางงามที่เหยียบแผ่นดินไม่ได้แล้วก็ประเทศตัวเองก็ไม่ให้จัดนางงามอีกต่อไปแล้วสำหรับประเทศนิคารากัวนะคะเพราะว่าเขาปกครองโดยรัฐบาลทหารเป็นเผด็จการทหารนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปแล้วตอนนี้แอนโทเนียก็งานเยอะด้วยนะงานเยอะงานมาเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อช่วงนี้อย่าลืมนะเป็นหวัดคัดจมูกภูมิแพ้ต้องกินกระชายขาวตาบีจีดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างนะคะมีวิตามินซีจากมะขามป้อมด้วยเช่นเดียวกันนะคะหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลกระปุกละสองร้อยเก้าสิบซื้อห้ากระปุกลดพิเศษเหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนะคะนึกถึงสิ่งดีๆเพื่อสุขภาพดีๆนึกถึงกระชายขาวตาบีจีพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ